ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับจำในบ่นอพี่น้องซ้อยเนี่ย <laughs> เออ มาตามเลขแนวทางนำพ่ออ้วนเนาะครับเนาะ อยู่สมบ่นอพ่ออ้วนเนาะ โอ้อยู่พี่น้องเลย อยู่พอดี ครับเนาะ เบิ่งเลขวิ่งพ่ออ้วนนะครับ โอ้ยแดดเด้อพี่น้องเอ้ยแดด สวนครัว ครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ ครับครับครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดี
ครับผมครับผมโอ้อยู่พอดี
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดี เป็นยังไง
เอาเป็นในงวดที่แล้วพ่อ
ที่แล้ว
บ่ได้มาเนาะขอโทษขออภัยพี่น้อง FC กัน
ว่ามีผู้ใด
อืม
เอาจะคนนี่ล่ะ
ครับงวดที่แล้วบ่ได้มา
บ่อยู่เฮาบ่อยู่แม่นบ่
ผู้มายามนี้บ่เห็นว่าซั่น
ครับ
โอ้พ่อบ่อยู่เนาะมา
ยินเขาว่า ยินทางนั่น ทางเขาเนี่ยเขาว่าฟังอยู่อยู่ดึกน้อยนี่อยู่ร้านค้า
ครับผม
เขาเจ้ามาหากันโอ้ยเทั้งนี้ไป หลายหม่อง
ครับผม งวดที่แล้วพ่อให้ตัวใดเขาบ่
มันได้วิ่งนะหนึ่ง
โอ้มาตะวิ่ง
เขาจะวิ่งหนึ่งกับ
ครับผม
หนึ่งกับหก
1 กับ 6อ่ะบ่เป็นหยังพี่น้อง
ก้อน
FC
ประมาณหนึ่ง
นะครับวันนี้มาเบิ่งต่องวดกันครับ
หนึ่งกับหก
ผมวันที่ 16 วันที่ 16 ก็ยาวใส่วันที่
เมื่อก่อนมันหนึ่งกับหกนี่
30งวดนี้เดือนนี้3งวดกันซ้อนๆเลยพี่น้อง
เขาจะหนึ่งแล้วมันมีแต่17มันมีดอกเก้า
โอ้นี่ว่าพ่อมึงเนี่ยอันงวดก่อน
ครับผม
นี่ก่อน
อ่ะงวดก่อนให้พี่น้อง
อันเก่า
FC เบิ่งนำแหน่
เออ
เมื่อก่อนเขา
ครับผม
คือกันล่ะ
มันคือไปอยู่ อยู่
เออ
นะครับผมงวดก่อนพ่อให้วิ่ง6 กับ 1เข้าที่เลขวิ่ง
หกกับหนึ่ง
เขา
1นะครับ มีแต่6 7นะครับ9 7บ่มี
เขาเกียรติตรงนี้
นะครับ 1 7บ่ฮอด 1 9 นะครับ
14 15 17
หอหนึ่งเกียรติ
นี่ครับงวดที่แล้วนะครับ
แต่ว่าส่วนมาก FC มาคอมเมนต์มากเห็นไปตามเลขกันเลขวิ่งพ่อน่ะ
ครับผม
โอ้เด็กวิ่งดิ
เออเลขวิ่ง
เลขวิ่งกับเขาดีอยู่
เลขวิ่งเขาดีอยู่
มีหลุดงวดหนึ่งเนาะงวด
ครับผม
ครับ
เอางวดนี้ พ่อเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วหนูพ่อ
งวดนี้ ก็ดีแล้ว
ครับผม
2 กับ 7บัด
เอา กับพี่น้อง FC
2 กับ 7
มาเบิ่งกันนะครับ เบิ่งกันจะๆจงๆกันเลยนะครับ
2 กับ 7
งวดนี้2 กับ 7 นั่นมาแท้ครับพี่น้อง
2 กับ 7มา
FC
อืม
วันที่ 16เด้องวดนี้นะครับ
บนล่าง
บนล่าง ของ ลูกกูพ่ออ้วน
2กับ7 สิบ่มานำกันบ่พ่อเคยมานำกันบ่
เหมือนจะเขาก็เคยแล้ว
เคยมาอยู่บ่โอ
โอ้
้
กุเทียนี่เคยมานกันได้เห็นบ่พ่อ2772ไปสิเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ มันสอบออกอยู่ ช่วงนี้แหละนี่
ครับผม
เพราะว่า71หรือ72ก็เป็นไปได้
ครับ เน้นที่7นะพ่อ
เงินที่7 เน้นเจ็ดแล้วมักสี่นี่พ่อกับมักสี่ก็เฮ็ดให้นั่น
เลยก็มัก 24นำ
โอ้
เออ24นำ74พร้อม
ครับ
ครับผม มักที่มาประกบกันนะพ่อเนาะ
เนี่ยมักตัวสี่ มาประกบเพราะว่ามันเคยออกแบบว่าสลับงวดไหม
ครับผม
ครับ
ครับผม
คันสี่บ่ล่างก็สี่ก็บนแม่นบ่
ครับ
บางวดหนึงแล้วงวดรุ่นมีบางงวดหนึงงวดรุ่นมีอยู่
โอ้
สี่นี่
แสดงว่าพอสังเกตเนาะ
<laughs> สังเกตเบิ่งมันออกมันก็เป็นจังซี่ สี่ชอบมา คือกันกับหกแต่ช่วงนั้นละ
ครับ เอาที่กี้นี่ว่า4บ่มีนี่เนาะ
แม่นอยู่
บ่เอา4ใส่
เออแม่นอยู่
บ่มาจักเทื่อ4
เออ ช่วงมันมาเก่ามันก็ มาเก่าเนาะ
ครับผม
ครับ
นำเป็นนำ เครื่องหลักร้อย
บัดนี้มาหลักเก่าบัดนี้
เครื่องหลักร้อยเก้ากับศูนย์
เอาพอเน้นที่7เป็นบ่พ่อ
เออเอาเขียนรถ
เอาเด่นที่7เด้อพี่น้องเด้อ
เออเด็กที่เจ็ดเออเลวินเจ็ด
เลขวิ่งนะครับ 2กับ7เด่นที่7บนล่างนะครับ
เออเออประกบคู่ว่า
ครับผม อ่ะบนล่างกันนะครับ
เมื่อเวลาประกบเออประกบ
โทรศัพท์ไม่คือเสียงดีเถอะเนาะ
แกกไทยเอา
<laughs> แชะแชะเถอะเนาะ
ประกบคู่ว่าดิ
เอาพี่น้อง FC พ่อประกบคู่ให้นะครับก็มี21นะพ่อเนาะ
เนี่ย เออ เออ21
21
23
23
23ถ้าติด2เด้อพี่น้อง
24
24
24นี่ตัวเน้นพ่อมันบ่
ตัวนี้
เออเดี๋ยวนี้นะ <laughs> มักสี่
ครับมัก
เออเออ
มัก4
4เนาะ
เออบัดนี้
มี24กับ74ถ้าติด 4
นะ
เออเออ
เอาส่วน7มาที่นี่นะครับก็มี 71ตัวประกบก็1
อืม
3 4นะครับ
อืมอืม
73
มันกลับตัวก็จะเป็น47ไปสิล่ะ
ครับผม
ครับ
กลับตัวน้ำนะพ่อเนาะ
เออต้องกลับจำได้อันนี้มัน
ให้กลับตัวน้ำนะครับ
เออส่วนมาก
นะครับพี่น้อง FC
อืม
เอาฉะนั้นแล้วก็เบิ่งเอาได้อพี่น้องนี่ลายมือของพ่อนะครับ
เออเออเออเบิ่งเอา
เห็นก็ชัดเจนนี่ดอกนะครับ
อืม
ตัวใหญ่บ่เริ่มเทิมพุ่นละนะครับป่นอิ่มแกงอิ่มพุ่นละ
อืม <laughs>
เอาหวดนี้พ่อฟันให้แข็งๆนะครับ
ชัดเจนอยู่แล้ว
หวดนี้สองหางฟันเน้นคือ 24 กับ
อืม 4 กับ74อืม
74นะครับเอาให้ก็เป็นตัวรอง
ว่าเอาไปรอด
คือถ้ามักก็เอาเบิดเลยพี่น้อง FC
71 73
นะครับ
อืมอืม
74
แต่ว่าเลขวิ่งนี่
งาม
เบิ่งแล้วนะครับมีแนวโน้มมา แน่นะครับ
อืม
ท่วมกับเลขอันพร้อม
<laughs> เจ็ดดีบ่
ครับ
ครับ
อัน เมื่อ เบ้าเถาว่าที่เจ็ดนึงมันหายากกันนี่ซั่นลอตเตอรี่
ครับผม
ซื้ออันละซื้อลอตเตอรี่ก็บ่มีว่าซั่น
ครับผม
โอ้พี่ดังไว้เถอะซั่นเจ็ดนึง
ครับ
ครับ
บ่ดังแว่งเลยพ่องวดนี้
อืม อืม
มันมีกระแสมาจากหลายๆหม่อง
ย่าว่ากบมันจะมาคล้ายๆกันเนาะรอบนี้
ครับมาคล้ายๆกันมาชนกันเลยพ่อ
อืมอืมชนกัน
ฝันดีบ่พ่อ
อืม
ฝันดีบ่
ฝันก็มีแต่ยายแล้วฝันจะได้ปลายายก็ได้
โอ
โอ้ยาย้ฝันแต่ได้ปลาอย่างเดียว
ปลา เราไปตี78
โอ้
อ๋อ
87เราบ่ตีนี่
เราได้ปลาติ
ได้ปลาดุกเท่าแล้วว่าได้หลาย
ฝัน
เกินที่สักยานขี่สักยาน
อืม
ฝันว่าได้ปลา
มัด มัด
อืมได้ปลาหลายว่าซั่น
มัดใส่ทั้งท้ายก็เต็ม
ท้องผู้เอาให้ว่าซั่นเด้อ
ทั้งหน้าก็เต็ม ใส่แฮนด์สอง
เออ
มันก็ฝันยายครับ
แฮนด์ก็เต็มแม่
เออ
เด้อ
ปลาดุกแม่
โอ้ปลาดุก
ปลาดุกบ่
ปลาดุก
ใส่ท้ายรถจักรยานก็เตรียม
ใส่ท้ายจักรยานก็เต็ม ใส่ทั้งหน้าตะแกรงทั้งหน้าก็เต็ม
ก็เตรียมอีก
จักสิตีตัวไหนเด้
อันใส่แห้นหอยมาล่วงพ่วงพัวเต็ม
ฟังว่าตี ฟังว่า
โอ
มืด
ตี
จ้นถีบบ่ได้จูงย่างเอาบ่หนัก
78 87
ครับผม
จักสิตีตัวใด
วันนี้คุณแม่ตีเป็นตัวใดบาดนี่
78 87
ก็สิบ่ 88กับ87นั่นบ่
โอ้ยงามงามเลข7887นี่
อืม
นะครับ
วันละเท่านี้ล่ะ
แต่ว่าเจ็ดนี่บ่มีเป็นปลาดุกก็ต้องแปด
เออแม่
ยายหนึ่งไปน้ำกันเพิ่นเมียเพิ่นขาดมันก็เอาให้เอามากับมาเหน็บเข้าน้ำ เหน็บน้ำหน้ารถน้ำข้างรถนี่ก็บ่ดีดอกนี่
ครับผม
จนเราก็ย่างเป็นหมู่กันมาเลยโตบ่
ปลา
เอาปลากับแปดพี่น้องที่ปลาดุกนะครับ
จูงจักรยาน <laughs>
บัดนี้ตีไปคือ 84
ที่ว่า
เออ
ว่าแม่เป็นสี่
เนี่ย
หรือจักรยานสองล้อก็82ก็ได้
82
ตีไปได้ต่างหน้ากันโดยพี่น้องที่
82 80แล้ว
นะแล้ว
แม่
80นำ
แม่ก็ว่าก็ 88 เท่านั้นแหล้ว
แล้วแต่พี่น้องที่จะตีกัน
ครับอืม
พวกฝัน
มา
ก็
ตีได้หลายอย่างเนี่ย
มา ถ้าเอามากคือแม่นแท้เนาะพ่อเนาะเอา
เออ ตีได้หลาย
ฉะนั้นแล้ว
ตีได้หลายอย่างกันพวกฝันเนี่ย
ลัทธิของแต่ละคนนี่นะครับก็
โอ้แปด
แม่
ฝัน
แม่นอยู่
ก็ฝันดีอยู่ดอกนะครับ
ฝัน
ปลาดุกย่าง
แต่ว่าเฮาสิตีไปถือบ่แต่ว่า8นี่อาจ
อืม
แม่น
จะเป็นตัวอย่าง
เออแม่นอยู่
นะครับ นะครับ ฉะนั้นแล้วก็บ่เบิ่งควบคู่กับเลข
เออเออ
ของคุณ พ่อกันนะครับ
เออ
พ่ออ้วนกัน นะครับ นี่ครับพี่น้อง FC เอาแคปหน้าจอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณกับคุณ พ่อหลายๆที่ ให้แนวทางกันต่องวดเนาะพ่อเนาะ
เอา
บัดนี้
สุกมันหน่อย
งวดที่มานี่กับวันที่30 ภายในเดือนนี้
30 สิ เออ30
กับ งวดนี้พ่อก็ให้เป็นของขวัญ
เออ 30 สิ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปเนาะพ่อเนาะ
เออ 30ก็สิเออก็สิอยู่ฮอดวันที่24
ครับผม
23กันมาก่อนนี่ได้อยู่
ครับผม
กันรุ่น24 25แล้วอยู่ดอน
โอ
โอ้สิ้ไปอุดร
ครับผมถ้ามาก่อนหน้านั้นได้
เออที่ได้เออที่ได้เข้าโรงพยาบาลน่ะวันที่30ต้องมา ภายในนี่นะ
ครับ
ครับผมครับผม
ภายในบ่เกิน23กับ24เขาอุดรแล้ว
ครับผม
ครับ
อ่ะบ่เป็นหยังพี่น้อง FC
อยู่โรงพยาบาล
อืม
จะอาจจะมาก่อนนั้น
24
จะได้มาเพราะหยังเพราะว่าเลขพ่อเขาเนี่ยมาต่องวดคือ
เออของเขา
ยามมื้อแลงมาปุ๊บโลดกระดาษเป็นได้
<laughs>
เอาขอบคุณขอบคุณพ่อครับผมสวัสดี
บ่เคยจะกี่
ครับผม
ครับ
เอา
ครับ
ผมสวัสดี
หวัดดี
ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับ
โชคดีโชคดี
สวัสดีครับครับผมครับ
ร่ำๆรวยๆมัน
ครับ
ครับผม
อืม อืม
เอฟซีกับมัน ได้
พี่น้องแคปหน้าจอไว้อีกเด้อบัดนี้ก่อนสิลาจากพ่อเมื่อ ครับเนาะ อันนี้บ่ได้เขียนชื่อนะครับเด้อนี่พ่อเราเขียน
เนี่ยว่าได้เฮ็ดที่ไว้แล้วโลโก้
กับพ่ออ้วนก็เห็นทายเอาแล้วเนาะครับเนาะ
ว่าฝากกันรถ
ครับพอเราวิ่ง2กับ7บนล่างนะครับเด้อเน้นที่7
จัก ผู้เคยเห็นก็สิจักว่าเลขเพราะว่าอยู่ตรงนี้
ครับ 21 23 24 71 73 74 เนาะครับเนาะ
ของครู ของครูกับเลขวิ่งสองตัว
พอเรามักส่วนตัวเราก็คือ24กับ74พี่น้อง
มักอยู่ซุ่มเดียว
ครับคอยสุกๆมันๆคอยเข้าปังๆเด้องวดนี้เนาะพ่อเนาะ
เอา
เอาสิได้สุกๆมันๆกัน
โชคมัน
ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดก็พอเตรียมมีแค่นี้เนาะครับเนาะ
ร่ำให้รวยมึงดูมัน
ครับเอาไว้พอกันคลิปหน้า
คิวบ่คิววันว่าได้ปลานั่นละ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผ
มาดอกมาสิตีถือ
ม
<laughs> ปากก็ได้